เรื่องของความไม่ประมาทนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทโต ได้ประทานความหมายเอาไว้ดังนี้นะครับว่า ความไม่ประมาทเป็นธรรมสำคัญอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าตรัสเน้นตรัสย้ำ จนกระทั่งแม้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็เป็นพระดำรัสสอนครั้งสุดท้ายที่เรียกว่าปัจฉิมวาจา ลักษณะสำคัญของความไม่ประมาท ก็คือความเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติ สติท่านแปลว่าความระลึกความนึกหมายความว่ามีความตื่นตัว คอยระลึกคอยนึกอยู่ เพื่อดึงเพื่อตรึงจิตใจเอาไว้ให้อยู่ และให้ดำเนินไปกับสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นคุณเป็นประโยชน์ และไม่ยอมให้จิตใจถลายออกไปกับความชั่ว และสิ่งที่เป็นโทษ อันจะก่อให้เกิดความเสื่อมความเสียหาย บุคคลที่ดำเนินชีวิตเป็นอยู่อย่างมีสติ จิตใจย่อมอยู่กับสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นคุณเป็นประโยชน์ ที่จะพึงกระทำ และไม่เลื่อนไหลไปตามสิ่งเสียหายเสื่อมทราม รวมทั้งความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ทั้งนี้ก็เพราะว่าสติคอยกำกับจิตใจไว้กับความดีงาม และก็กีดกั้นจิตใจออกไปจากความชั่วความเสื่อมทรามเสียหายทั้งหลาย บุคคล ที่เป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติเนี่ย ก็คือ มีสติกำกับจิตใจ ในการดำเนินชีวิตอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทนะครับ บุคคลผู้เป็นอยู่อย่างไม่ขาดสตินะ ก็คือมีสติกำกับจิตใจในการดำเนินชีวิตอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ความไม่ประมาทจึงหมายถึง ความไม่ละเลยไม่ทอดทิ้งไม่นอนใจ ไม่ปล่อยตัวไม่ปล่อยเวลา ไม่เฉื่อยชาไม่ผัดเพี้ยน ตลอดจนไม่หลงระเริงมัวเมา โดยเฉพาะการมีความกระตือรือร้นใส่ใจขวนขวายตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้ตกหรือว่าถลำไปในทางความเสื่อมสูญความเสียหาย แล้วก็ไม่ทิ้งโอกาสแห่งการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้างอกงามทั้งหลายทั้งมวล ได้ประทานความหมายต่อไปว่า ความไม่ประมาทนั้น แสดงเด่นชัดออกมา ที่การรู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ดังพุทธพจน์ที่ตรัสสอนให้ใช้เวลาทุกขณะอย่างมีสติ ไม่ให้เสียเปล่า ความว่าคโนโวมาอุปัจจคา แปลความว่าขณะ อย่าได้ล่วงท่านทั้งหลายไปเสีย หมายความว่าพึงใช้เวลาอย่างมีค่าให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทำชีวิตให้ดีงามยิ่งขึ้น แม้แต่ขณะเดียวก็อย่าให้ล่วงผ่านหมดไปเสียเปล่า ทั้งนี้ อาจปฏิบัติผ่อนลง ตามเถรภาษิตนี้ที่ว่าอโมคังทิวสังกยิราอเปนะพหุเกนวา แปลโดยใจความว่า เวลาแต่ละวัน อย่าให้ผ่านไปเปล่าไม่มากก็น้อย ต้องให้ได้อะไรบ้าง สิ่งที่ได้นั้นย่อมมีหลายอย่างหลายประการ ตั้งแต่การได้วัตถุสิ่งของ ทรัพย์สินเงินทอง ได้การได้งานก้าวหน้าไป ได้บำเพ็ญประโยชน์ ได้ทำบุญสุนทรทาน ได้เรียนรู้ศิลปวิทยาการ ได้เพิ่มพูนคุณธรรม ได้ความสุขความรื่นรมใจ ได้ปัญญาที่มองเห็นโลก เข้าใจชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ท่านกล่าวสั้นๆว่า ได้พัฒนาชีวิตจิตใจ และทำปัญญาให้เจริญงอกงาม และก็ได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ถ้าทุกวันได้บ้างแม้ไม่มาก ก็จะค่อยเพิ่มทวีขึ้นไปตามกาลตามวันเวลา ก็จะไม่ว่างเปล่า เป็นการปฏิบัติในวิถีแห่งความไม่ประมาท ท่านจึงแนะนำให้ปฏิบัติให้ได้บ้างทุกวันนะครับ และก็พยายามพัฒนาให้ได้สิ่งที่ประณีตยิ่งขึ้นไป ตามนัยยะแห่งธรรมภาษิตดังกล่าว ดังนั้น คืนและวันเวลานั้นหายาก มีค่ามากมุ่งใช้ให้ได้ผล ประมาทวันเวลาลดค่าคน มีแต่มลทินโทษประโยชน์ใด อันคืนวันเวลาอย่าได้ละ กอบธุระรวดเร็วอย่าเหลวไหล ถ้าปล่อยวันเวลาให้ช้าไป จะเสียใจกอดเข่าเศร้าอุรา